ที่ปัตตานีค่ะ ชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ข่าวกราบไหว้แม่ลิ้มกอเหนี่ยวก่อนที่จะไปเที่ยวกันในช่วงของวันตรุษจีนค่ะ เรียกว่าบรรยากาศที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียง หรือว่าที่รู้จักกันว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่ตำบลอาเนาะรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนก็ให้ความศรัทธาเป็นจำนวนมากนะคะ โดยบรรยากาศก็คึกคักมีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางมากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย เพื่อขอพรต่อองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวและองค์พระต่างๆในศาลเจ้า ก่อนจะเดินทางไปเยี่ยมญาติแล้วก็ท่องเที่ยวกันเนื่องในวันตรุษจีนค่ะ
โดยศาลเจ้านะคะก็ได้เปิดศาลให้ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเข้ามากราบไหว้ตั้งแต่คืนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามากราบไหว้ในศาลจำนวนมาก โดยอนุญาตให้เข้าศาลนะคะ ครั้งละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
อืม
สิบเก้า นอกจากนี้เนี่ยศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็ได้ประดับประดาโคมไฟสีแดงค่ะ และก็โปสเตอร์ขนาดใหญ่ไว้บริเวณโดยรอบศาลเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รวมกันเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเนื่องในวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ปัตตานีนะ
อืม ค่ะ